ก็สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับนายาอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นาก็พามาอยู่ที่ ลานกางเต็นท์ Route สามศูนย์หกศูนย์นะครับ
เป็นลานกางเต็นท์ที่บรรยากาศสุดชิล ล้อมรอบด้วยภูเขาและทุ่งดอกไม้ ที่หลายๆคนมาแล้วต้องติดใจกลับมาซ้ำอีกแน่นอน เดี๋ยวไปพบกัน ใน บรรยากาศการรีวิวฉบับเต็มได้เลย
แล้วก็ด้านหน้าก็จะ วิว ก็จะทึบๆหน่อยนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นส่วนตัว อันนี้ก็จะมาอยู่โซนด้านล่างของเนินละไปเดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อครับ นี่วิวด้านหลัง จะประมาณนี้ ส่วนวิวด้านหน้านะครับ วิวด้านหน้าก็จะเป็นลูกเขาลูกนู้นนะครับ นี่ครับในส่วนของวิวของลานนี้ ลานกางเต็นท์ Route สามศูนย์หกศูนย์นะครับก็ซึ่งบรรยากาศของวันนี้ก็ตั้งแต่เมื่อวานละนะครับครึ้มทั้งวันนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะจะพาไปรีวิวลานกางเต็นท์นะครับ หลังจากที่เรานอนมาหนึ่งคืนนะครับ ก็บรรยากาศด้านหลังนาเลยนะครับ จุดที่น้ามา กางนะครับ ก็จะเป็นจุดสูงสุดของลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับ ก็ ก็ลมก็ค่อนข้างลมดีเลยทีเดียวนะครับดูตรงชิงช้าเนาะเดี๋ยวน้าจะพาไปชมบรรยากาศ ของลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับ แล้วก็รีวิวไปด้วยนะครับ ว่ามีกี่รูปแบบของลานเนาะแล้วเพื่อนๆหลายๆคนจะเลือกมา ลานไหนก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับไปกับลานแรกนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศของลานแรกนะครับด้านบนสุดที่นากลางอยู่นี่แหละนี่ ดูกันครับ ซึ่งบรรยากาศก็ที่เห็นเนาะ จะได้เห็นวิวเขาด้านหน้านะครับ นี่ประมาณนี้ มีเทเรสไว้ให้นั่ง ชมบรรยากาศแล้วก็ด้านหลังติดกับสวนดอกไม้ นี่เลยนะครับ จุดสูงสุดของลานกางเต็นท์ที่นี่ นี่เต็นท์เรานะครับเต็นท์ของน้า นี่ติดกับสวนดอกไม้ด้านหลังก็ติดกับเขานะครับ ก็ มุมนี้ก็บรรยากาศค่อนข้าง สวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สูงสุด ของลานกางเต็นท์แล้วก็ จะ มี กองไฟนะครับเนาะแล้วก็ด้านหน้าเป็นลานสนนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นลักษณะ slope นะครับ slope ลงเนาะ จากเอ่อ นี่นะครับจากลานสูงสุดลงไปต่ำสุดก็ให้เลือกดูให้ดีนะครับ ระหว่างหน้าฝนนี้เนาะเรื่องทางน้ำไหลนะครับเนาะ นี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูลานถัดไปกันนะครับ เดี๋ยว สำหรับ อันนี้ก็คือ กลุ่มลานบนละนะครับลานบน ลานด้านบน วิวด้านหน้าจะเป็นประมาณประมาณนี้ แล้วก็วิวด้านหลังนะครับของสวนดอกไม้ นี่เลย อ่าเดี๋ยวตัวนี้นะก็พาชมสวนดอกไม้สักหน่อยนะครับนี่เป็นไงสวนดอกไม้ ก็บรรยากาศตรงนู้นก็จะเป็นเขานะครับนี่แล้วก็จะเป็นสวนดอกไม้นะครับแล้วก็นั้นจุดบริการนะครับจุดบริการพร้อมคาเฟ่ก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็มี น้ำแข็งนะครับจำหน่ายเนาะถุงละยี่สิบบาทนะครับ ก็เดี๋ยวเดินตามทางมาเรื่อยๆนะครับตรงจุดที่จะไปห้องน้ำนะครับ พร้อมที่นี่ก็จะ ลง drop ของเสร็จนะครับแล้วก็จะมีต้องเอานำรถมาจอดอีกที่นึงนะครับไม่เขาไม่อนุญาตให้จอดรถตรงข้างกับเต็นท์นะครับเนาะเพื่อความ เป็นระเบียบแล้วก็เพื่อความสะดวกนะครับเวลารถเข้ารถออกนะครับเนาะนี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่จุดจอดรถนะครับก็จะอยู่โซนหน้าห้องน้ำนะครับนี่ห้องน้ำก็จะสวยมากนะครับเดี๋ยว นาพาไปดูห้องน้ำกันนะครับ ครับก็เป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับนี่ ก็จะมีจุดให้เราเปลี่ยนรองเท้านะครับก็เปลี่ยนรองเท้าได้ ตรงจุดนี้นะครับเปลี่ยนรองเท้า แล้วก็เข้ามาขั้นแรกนะครับก็จะเจออ่างล้างหน้าล้างมือนะครับแยกห้องน้ำชายหญิงชัดเจนนะครับแล้วก็ นี่ในส่วนของนี่ อ่าง ล้างถ้วยล้างชามนะครับ แยก เศษอาหารกับ ภาชนะหรือ พวกอุปกรณ์ที่มันสามารถไป reuse recycle ได้นะครับ อาจจะพารีวิวห้องน้ำชายนะครับ ในส่วนของห้องน้ำชายนะครับห้องอาบน้ำเนาะก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับอันนี้เป็นโซนแห้ง ก็ อันนี้ก็แยกโซนเปียกนะครับโซนเปียกก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกห้อง แล้วก็แยกห้องน้ำเลยนะครับก็จะเป็น ชักโครกนะครับ นี่ นี่อันนี้ก็จะเป็นโถฉี่นะครับแบบอัตโนมัตินะครับ ไปเดี๋ยวเราออกจากห้องน้ำนะครับไปดูจุดอื่นกัน ก็อยู่กันในกลุ่มลานถัดมานะครับก็จะเป็นต่อจากด้านหลังมานะครับก็เป็นลานถัดมาก็จะอยู่ โคน ต้นไม้ใต้ร่มไม้แต่ยังไม่ทึบมากนะครับอันนี้ก็เป็นลานกลางครับ ลานกลางตรงนี้ก็ มีจริงๆแล้วมีปลั๊กไฟค่อนข้างถี่เลยนะครับเนี่ยนะครับเป็นปลั๊กไฟที่เขาทำไว้นะครับเป็นแต่ละจุดแต่ละจุดจุดต่อไฟอันนี้ก็จะเป็น ลานด้านหน้าห้องน้ำแล้วกันนะครับเนาะก็ จากพื้นที่ก็ต้องเลือกดูนะครับมันเป็น step step แล้วก็ มีพื้นที่มันค่อนข้างเอียงนิดนึงเอียงลงลงไปนะครับจากเอียงลงไปนะครับเนาะ เป็นแนวลาดลาดลงไปนะครับก็ให้เลือกนอน ทำเลให้ดีนะครับ นี่ไหมทุกคนเห็นไหมก็ เนี่ย มันก็จะเป็นวิวประมาณนี้ซึ่งทำเลมันก็จะลาดลงไปนะครับจากทางด้านสูงสุดลงไปต่ำสุดมันเป็นเหมือนเนินอะนะครับ ก็ต้องเลือกจุด กางเต็นท์ให้ให้ดีนะครับเพราะว่ามันลาดเอียงครับ วิวด้านนี้ก็ ด้านหน้านะครับก็จะเห็นเป็น ภูเขากับไร่ของชาวบ้านส่วนด้านหลังก็จะทึบหน่อยนะครับวิวมุมนี้ด้านหลังจะไม่ค่อยเห็นอะไร จะทึบเนาะ นี่วิวของด้านหน้านะครับ แล้วก็ส่วนวิวด้านล่างนะก็จะมีโซนจอด สามารถจอดแคมป์คาร์ได้นะครับโซนด้านล่างนี่ นี่เลยนะครับก็ จากบนเนินที่เรากางเต็นท์อยู่เมื่อกี้นะครับอยู่ด้านด้านบนโน้นนะครับ อันนี้ก็จะมาอยู่โซนด้านล่างของเนินละไปเดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อครับ ครับก็เดี๋ยวเราอยู่กันอีกโซนหนึ่งนะครับโซนฝั่งเดียวกับห้องน้ำห้องห้องน้ำกลางนะครับ ก็จะเป็นโซน หลังสุดนะครับโซนหลังหลังสุดของของฝั่งนี้แหละ เดี๋ยวไปดูกันป่ะว่า ก็นี่นะครับโซนหลังสุดนะครับส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นจุดกลางจะเป็นลานจะเป็นหิน หินนะครับ เขาก็จะทำให้เป็นจุดเป็นจุดส่วนบรรยากาศนะครับก็จะเป็นมี สระน้ำนะครับหน้าสระน้ำเนาะ แล้วก็แยกนะครับเป็นกอเป็นกองไฟ นะครับแคมปิ้งกองไฟใครกองไฟมันเลย นี่ ตรงนี้นะครับจะเป็นร่มไม้ใหญ่ร่มไม้ทึบนะครับ โซนนี้จะเป็นร่มไม้ทึบเลย นะครับ นี่เนาะก็จะมีสะพานเชื่อมไปแต่ละจุดแต่ละจุดถ้าเราต้องการมา ก่อกองไฟแคมปิ้งก็ต้องมาโซนนี้นะครับนี่มีจุดให้ก่อไฟ แคมปิ้งเนาะ ซึ่งโซนนี้วิวเหรอวิวถ้า อ่าก็จะเป็น อยู่ในหุบแหละเนาะ ก็อยู่ในหุบแล้วก็วิวก็ เป็นต้นไม้นะครับวิวต้นไม้ทึบๆหน่อย ก็ พอดีของมันคือมันร่มทั้งวันนะครับ เนาะก็จะมี ให้กางหลายจุดเลยทีเดียวแล้วก็มีเปนะครับมีเปไว้ให้ เราจะผูกเปไว้ให้นะครับ นี่ สำหรับลานนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ก็จะกางบนหญ้าอาจจะลานที่น้ายืนอยู่นี่ก็กางบนหญ้า หรือจะกางบนหินหินคลุกนะครับ มันก็เป็นลานหินคลุกนะครับ ถัดไปเนาะ ก็ด้านหลังก็จะมีที่ล้างภาชนะ ล้างถ้วย ล้างชาม ล้างจานให้นะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำแยกอีกโซนหนึ่งนะครับ เป็นห้องน้ำแยกสำหรับอีกโซนหนึ่ง ก็ มีทางรถเข้าถึงแต่รถไม่สามารถจอดได้นะครับ เป็นจอดได้เฉพาะ drop ของนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในส่วนของ อีกโซนหนึ่งนะครับ โซนฝั่งด้านหลังติดถนนนะครับ ติดถนน โซนฝั่งด้านหลัง ก็ห้องน้ำก็จะเหมือนกันนะครับ ดูห้องน้ำกัน อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของผู้หญิงนะครับ แต่น่าจะไม่ไม่พาเข้าไปได้พาเข้าไปรีวิวนะครับในห้องน้ำหญิง ไปดูห้องน้ำชายกัน ดูในส่วนของห้องน้ำชายกัน นี่นะครับ ก็ เป็นแบบโล่งแบบนี้นะครับโอเพน โล่งแบบนี้เลยนะครับนี่ ที่เห็นก็จะมีอ่างล้างมือมีโถฉี่ นะครับ นี่ทำมาสวยครับทำมาค่อนข้างดีเลย นี่นะครับมาดูห้องน้ำกันครับห้องน้ำฝั่งนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับ รวม ห้องน้ำห้องอาบน้ำรวมกันนะครับแล้วก็ นี่นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่น ก็ห้องน้ำนะครับจะมีทั้งหมดนะครับ ส่วนนี้ก็จะมีทั้งหมดสามห้องอีกเช่นกันนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามห้องเช่นกันนะครับนี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของลานที่ติดจาก กับห้องน้ำนะครับ นี่ บรรยากาศก็จะใต้ร่มไม้นั่นแหละครับก็ข้อดีของมันคือมันร่มทั้งวันนะครับ แล้วก็อยู่ติดกับจุดจอดรถนะครับนี่ รถก็จะจอดส่วนนี้นะครับ นี่ ก็ส่วนอีกร้านนึงเป็นลานที่อยู่ตรงข้างคาเฟ่นะครับ ข้างคาเฟ่หรือจุดอำนวยการนะครับ ลานนี้ก็จะเห็นวิวที่เป็น ด้านหลังเป็นสวนดอกไม้นะครับ นี่วิวด้านหลัง จะประมาณนี้ ส่วนวิวด้านหน้านะครับ วิวด้านหน้าก็จะเป็นลูกเขาลูกนู้นนะครับ นี่ครับในส่วนของวิวของลานนี้ ตรงที่กำลังเห็นอยู่นะครับ ตรงติดกับจุดเช็คอินของคาเฟ่นี้นะครับ ก็จะเป็นบ้านพักนะครับ ใครสนใจก็ จองเข้ามาได้นะครับ นี่ เป็นส่วนโซนของบ้านพักนะครับ ใครสนใจมาเป็นหมู่เป็นกลุ่มคณะ ก็ติดต่อ บ้านพักได้นะครับ ถัดมานะครับ ในส่วนของลานถัดมานะครับ ก็จะอยู่หลัง ในส่วนของคาเฟ่ละ ส่วนของนี้ลานนี้นะครับ วิวก็จะนู่นเลยติดกับ มี ลานกางเต็นท์ที่เห็นไกลๆนู้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้นะครับ ก็ ลานก็จะสวยเหมือนกันนะครับเขียว แล้วก็วิวก็สวยครับวิวเขานะครับ นี่ก็ ลานตรงนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็น วิวของ เขาเช่นกันนะครับด้านหน้ามีลานหินนะครับให้กลาง แล้วก็มีดอกไม้นะครับ ส่วนห้องน้ำก็จะอยู่ไกลหน่อยห้องน้ำก็จะอยู่นู้น ก็ ต้องเดินไกลหน่อย สำหรับการเข้าห้องน้ำแต่ว่าค่อนข้างจะวิวสวยแล้วก็เป็นส่วนตัวดีนะครับในส่วนของลานนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ นู่นเห็นนู่นห้องน้ำ ก็ในส่วนของลานตรงนี้นะครับก็ สวยเหมือนกันนะครับแต่ข้อเสีย ของเรานะครับก็ ถ้ามีของมาจำนวนเยอะเรื่องปัญหาเรื่อง drop ของนะครับรถเข้าถึงแต่ว่า ทางลงไป drop ของลงมันค่อนข้างจะสูงชันหน่อยก็ ถ้าของเยอะเต็นท์ใหญ่อะไรเงี้ยก็นาก็อาจจะไม่แนะนำเนาะมันจะเมื่อยมันจะ เก็บของลำบากหน่อยนะครับ แต่ก็ด้านหน้าก็จะ วิว ก็จะทึบๆหน่อยนะครับแต่ว่าก็จะเป็นส่วนตัวดีนะครับสำหรับโซนนี้ ครับไปเดี๋ยวเรากลับไปสรุปกันนะครับสำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับ นี่ ลานนี้ก็สวยนะครับ อยู่ฝั่งทิศตะวันออกนะครับนี่ มีสวนมะนาวด้วยนะครับ ทางตรงไปนู้นก็จะไปคาเฟ่แล้วก็จุดกองอำนวยการนะครับซึ่งที่นี่ก็มีอาหารตามสั่งนะครับให้สั่งได้นะครับ สามารถสั่งได้ ตรงนี้จะเป็นกองอำนวยการแล้วก็คาเฟ่นะครับ กองอำนวยการแล้วก็คาเฟ่ ครับก็เดี๋ยวเรามาสรุปนะครับสำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับก็คือ Route สามศูนย์หกศูนย์นะครับสำหรับน้าก็ มีอะไรบ้างนะที่เราจะต้องรู้แล้วก็เตรียมตัวมานะครับสำหรับ Route สามศูนย์หกศูนย์ที่นี่ก็ถ้า <coughs> เป็นวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับจะเลิกก็ควร จองเข้ามาก่อนนะครับมีโอกาสเต็มนะครับแล้วก็ <coughs> ลานกางเต็นท์นะครับเป็น ลานที่ <coughs> มีหลายจุดที่ระดับมันค่อนข้างเอียงนะครับก็จะลาดลงนะครับ ให้ เลือกให้ดีนะครับก็จะลานจะมีจุดสูงสุดแล้วก็มีจุดลาดเอียงลงไปนะครับแล้วก็มี ลานหลากหลายรูปแบบให้เลือกเช่นลานหินนะครับใต้ต้นไม้ลานหญ้า ลานโล่งนะครับก็ มีหลากหลายรูปแบบน่าจะครบทุกฟังก์ชันที่ที่ นักแคมปิ้งอาจจะอยากได้เช่นใครที่รักเต็นท์หน่อยหรือเต็นท์อาจจะ เปิดเปื้อนง่ายก็ไปอยู่ลานหินก็จะง่ายลานหญ้าอย่างเงี้ยครับ ก็ได้นะครับ แล้วก็ที่นี่เนาะก็ ลมค่อนข้างถ้าอยู่บนจุดสูงสุด ของลานก็ลมค่อนข้างดีนะครับลมลมดีอากาศดีบรรยากาศดีเนาะแล้วก็ <coughs> มี ดินที่ใช้ปักสมอเนี่ยก็จะเป็นดินถมนะครับเป็นดินทรายปนหินเนาะถ้าที่ปักสมอก็มี อาจจะต้องใช้ค้อนแหละมันไม่สามารถกดลงได้เหมือนดินเหนียวดินดินเหนียวถ้าชื้นๆเนี่ยมันจะกดลงได้เลยแต่ถ้าพวก ดินถมที่เป็นปนหินเนี่ยมันก็บางทีมันไปเจอหินเนี่ยอาจจะต้องมีค้อนนะครับที่ไว้ตอกสมอ ส่วนอื่น ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับร้านที่นี่ห้องน้ำสะอาดครับสำหรับเขตนี้ก็ก็ ห้องน้ำค่อนข้างสะอาดนะครับ มากเลยทีเดียวสำหรับค่ากางเต็นท์ก็คนละสองร้อยห้าสิบนะครับคนละสองร้อยห้าสิบต่อคนต่อคืนนะครับแล้วก็ <coughs> จุดอื่นก็มีน้องแมวแหละก็ใครมีของกินอาหารสดอะไรก็เก็บไว้ให้ดีนะครับหลังหลังจาก ทำกิจกรรมเสร็จอะไรเสร็จเนาะก็เก็บไว้ อืมแล้วก็ ตัวที่เป็น น้ำแข็งก็ถุงละยี่สิบบาทนะครับน้ำแข็งค่าเข้าใช้บริการนะแจ้งไปแล้วเนาะแล้วก็ อื่นๆก็ไม่ไม่น่ามีอะไรน่าห่วงนะครับสำหรับที่นี่เนาะก็อยู่ ใกล้นะครับใกล้ใกล้กรุงเทพวิ่งรถมาพักเดียวก็ถึงละโอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับแล้วคลิปวิดีโอหน้ามาตามดูกันว่าน้าจะพาไปทำอะไรหรือจะพาไปรีวิวลานกางเต็นท์ที่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ